ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีค่ะ เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ 18:30 น.เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ กรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า และใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยค่ะ ในนามของสายการบินไทยเวียตเจ็ทขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ได้เดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังออกจากเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะ แต่เพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบิน เส้นทางการบิน โปรโมชั่น การจองและการซื้อบัตรโดยสาร ท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ vietjetair.com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 020891909 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Udon Thani International Airport. The local time is 6:30 p.m. For your safety, please remain seated, keep your seatbelt fastened. You can now use mobile phone and electronic devices. Smoking is prohibited during disembarkation, including e-cigarette and cigarette. Use caution when opening for handbag. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your personal belongings with you. On behalf of Thai Vietjet, we would like to thank you for flying with us today and look forward to seeing you aboard again soon. If you need any assistance support arrival go to our ground staff. For your safety, please follow our ground staff instruction to the terminal. For more information about our schedule, destination, letter promotion, booking or purchasing ticket, Please visit our website vietjetair.com or contact our call center 02 0891909. Thank you. See you again with Thai Vietjet Air Flight. Have a good day. ท่านผู้โดยสารคะท่านสามารถเดินทางอย่างสะดวกสบายสู่เส้นทางต่างประเทศกับไทยเวียดเจ็ต จากสุวรรณภูมิสู่ฟุกุโอกะ ไทเป ดานัง ฟุกุโอกะ สิงคโปร์ และอีกหลากหลายเส้นทาง ทุกท่านสามารถติดต่อได้จากเว็บไซต์ vietjetair.com ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, you can now fly comfortably to international route with Thai Vietjet from Suvarnabhumi to Fukuoka, Taipei, Da Nang, Fukuoka, Singapore, and many more. Please visit www to book your ticket. Thank you. Enjoy flying.
ถึงแล้ว เครื่องนิ่มมากเลย กัปตันขับเครื่องบินนิ่มๆ กัปตันขับเครื่องบินเก่งมากเลย เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ